โอชนาสากวาดิโอสายพี่ซึงอาสากวาดิอยู่ข้าพี่ช่วยมีพยายาแหลมมึงแต่แลมคว้าแต่อยู่พี่ช่วยมีพยายาอย่าลิมึงลิคว้าแต่เดูเดมมึงควายโอเลดดูมากดีกีโอเลถุงพ่อคูอเลถุงพอละโอเลกันแล้วยาเหมือนตัวอเลจัป้องเลสติลอหรือกระจาอะไรกอย่างเอยู่พี่ช่วยมีพยาเนไอบาชเล่ลิมึงลิคว้าอลิกกับเนอติกเาดัก็อเนาะพี่ช่วยมีงานงานี ลิมุลิขออ้ากเอาก็ได้สิลอซาพี่เสี่ว,อ,วอุ่นแรงมาโอเคโะโอเคแล้วนี่เนาะเดี๋ยเดียะมุนเตอเดียวมุนเตอรดียผูกเดียสกุจอเพราะพี่เสี่ทำอลพยายามสแล้วเนาะทำมือท้องพยายามรู้เวลาไปกลัวทิคงรูพาดูยากบุนเนาะข้าเนาออยู่เลยเดี่แบบตอนนี้เนี่เนาะพอเวลามาจมปนนีถุงเนยเนาะมาจงปนอย้าพยายามเตยเดียยากแน่ข้ายามไหมจ๊ะ 哦呀路呀呢呢呀路係係係係 OK 哦呢呀呀咗啵呢係哦唱塞瓜迪係開呢頭啦踢露派咗哂呢開呢俾俾呀呀呢呃佢頭運อยู่ตา老借徹底運呀啵呢呢邊呢邊係頭佢俾呀徹底運俾都佢呢呢呢阿ตา囉徹底囉頓哦係頭俾都佢呢呀咗哂呢係呢你嘛咁囉啲嘛俾咗哂呢開呢踢露派ดู อากาศที่โคราบุเนาะดูเท้าเนี่ยแปงกล่าคลุ่าอยู่กับเกษนเล็กต้นนี้เพล่าเลยช่วงนี้ នំទេមឿនខំនាំជួយមួយអីតតនំនេះពុវិអីឱ្យយូនកុប្លងទេលោកខតតនលីអីយ៉ាងណំជួយយើលើអីជួយយើជាយូឡោតអីមកពីនេះ บ้านใจยาวในผูอเอตตามเมาพี่พิเนกุลองดองบาลาเองคจาเทานผูเอตเอ็ชูม,มูชาลยาตะหงดนำมาบยาวมวยเอดดูแนผู้บองเล็กเนตียาลบภูอเออาขายอยูาา่คว่